ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแทนค่ะ ชื่อจริงชื่อรัชนีกรจุลนันท์ค่ะ อายุกำลังจะ ยี่สิบเอ็ด ปีปีนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อแมนครับ ชื่อจริงก็อิสเลทัปโปครับ ปีนี้ก็อายุ ยี่สิบสอง ปีครับ
เริ่มต้นจากตอนเด็กๆเราชอบร้องเพลงอยู่แล้วค่ะ แล้วพอโตขึ้นก็เหมือนสนใจในเรื่อง produce เพลงอะค่ะ แต่ว่าเริ่มทำ beat เริ่มศึกษา beat รู้สึกว่ามันลึกอะค่ะ ก็เลยลอง turn สายมาเป็นสาย vocal แล้วก็ลอง cover ลงช่องค่ะ ของแทนเป็น Blackpink ค่ะ
ของผมก็โปรดิวเซอร์ก็น่าจะเป็นเอ่อพี่ทอยครับ The Toys ที่ก็ศึกษากับเขาอยู่ครับช่วงนี้ครับ
แทนชอบฟัง K-pop มาตั้งนานแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า K-pop มันผสมผสานหลายแนวดนตรี แล้วก็เขา produce ออกมาทำเพลงออกมาได้แบบว่าเข้าถึงทุกคนดีค่ะ เพลงว่าแต่ผู้สาวใช่ไหมค่ะ ก็แทนเป็นคนอินกับภาษาเหนือค่ะ แทนรู้สึกว่าแทนอยากแต่งเพลงหรือว่าทำอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับภาษาเหนือค่ะ ก็เลยเพลงนี้ปล่อยมาพอดีแทนก็เลยโอเคน่าสนใจก็เลยลองแต่งเนื้อดู ก็เป็นเวอร์ชั่นของแทนที่ลงไปล่าสุดค่ะ ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดเธอว่างก็จะรีบไปต่อให้ไกลแค่ไหนก็ไปหา ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบว่ารักไกลๆบ้านอยู่ไหนลองบอกได้กา เปิ้นอยากดูเปิดประตูเข้าหัวใจไม่ได้เจ้าชู้ว่าแต่บ้านอยู่อยู่หนใดบอกให้รู้บ่ได้คิดจู้เฮืองหาใครโทรมาได้เสมอไม่อยู่นะต้องการและจะให้ทำยังไงก็ไม่เข้าใจทำไมคุณรักเขานักหนาและจะให้ทำยังไงหรือต้องร้องไห้และไปตามทางที่ต้องการว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดเธอว่างก็จะรีบไปต่อให้ไกลแค่ไหนก็ไปหาว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบโบราณไกลๆบ้านอยู่ไหนลองบอกได้กา I just wanna keep it real I just wanna keep it real แค่ดูก็รู้มองตาก็รู้ว่ามีแค่อยู่อยู่คนเดียว พี่ก็มีแค่รักเพียวๆ พี่ก็รักหนูคนเดียว ไปถามใครๆประจงประใจมาอูจะว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดเธอว่างก็จะรีบไปต่อให้ไกลแค่ไหนก็ไปหา ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใด ขอกระซิบว่ารักใกล้ๆบ้านอยู่ไหนลองบอกได้กา ปาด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 าปาปาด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 า บ้านอยู่ใดลองบอกได้กา ยากที่สุดเป็น นิโคตินค่ะ เพราะว่าเสียงแบบคีย์สูงมากค่ะ แล้วคือแทนอัดเพลงนี้ใช้เวลานานมากที่สุดแล้วในช่องค่ะ
อันนี้แทนเคยไปเล่นที่งานที่ไหนไหมครับ
ไม่เคยค่ะที่นี่ที่แรก แทนอยากเล่นที่ Impact ค่ะ ก็เราเหมือนอินกับการไปดูคอนเสิร์ตอะค่ะ แล้วพอไปเราก็รู้สึกว่าเอออยากลองไปยืนอยู่บนเวทีบ้าง อยากเห็นมุมมองนั้นบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แทนเป็นคนชอบฟังเพลงเศร้าอะค่ะ แล้วแทนเปิดไปเจอพี่โบกี้ cover ไว้ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเราก็อยากนำมาร้องในแบบของเราเวอร์ชันของเราค่ะ ก็เลยนำมา cover อีกครั้งหนึ่งค่ะ รับฟัง เรื่องราว ที่เกิดขึ้นนั้นเมื่อเธอเจ็บช้ำเพราะรักที่เปลี่ยนไป รู้ดี ฉันเอง ที่รอมานานให้เธอเปิดใจและรับมันเอาไว้ วันเวลานานเท่าไหร
ที่รักเก่าๆยังคงจะทำร้า
เธอยังมองไม่เห็นใคร
ย
ที่ห่วงใยกันอย่างนี้มานาน ตัวเธอเองยังต้องการเวลาก่อน เฝ้ามองดูเธอที่ไกลห่างอาจจะมีสักวันแต่รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ อย่าให้นานเกินไป ก่อนอะไรมันอาจจะสายรอนานๆก็อาจทำให้ใจ วุ่นวายรู้ดีแต่ยังน้อยใจ เพราะฉันเป็นคนเดียวที่รอ ฉันเอง เข้าใจ ก็คงต้องใช้เวลาหากเกิดยังพอจะมี หวัง ทุกลม หายใจ เธอรู้บ้างไหมมีใครที่คอยเฝ้ารักและห่วงใย วันเวลานานเท่าไร
ที่รักเก่าๆยังคงจะทำร้า
เธอยังมองไม่เห็นใคร
ย
ที่ห่วงใยกันอย่างนี้มานานตัวเธอเองยังต้องการเวลาก่อนเฝ้ามองดูเธอที่ไกลห่างอาจจะมีสักวันแต่รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ อย่าให้นานเกินไป ก่อนอะไรมันอาจจะสายรอนานๆก็อาจทำให้ใจ วุ่นวายรู้ดีแต่ยังน้อยใจ เพราะฉันเป็นคนเดียวที่ รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ อย่าให้นานเกินไป ก่อนอะไรมันอาจจะสายรอนานๆก็อาจทำให้ใจ วุ่นวายรู้ดีแต่ยังน้อยใจ เพราะฉันเป็นคนเดียวที่รอ
ถ้าช่วงนี้ก็ ส่วนมากผมจะติดอยู่กับ อาร์ แอนด์ บี นานครับแต่ว่า ถ้ามาช่วงนี้ก็อยากจะศึกษาพวกแบบว่าฮิปฮอป trap อะไรเงี้ยครับก็กำลังจะศึกษาแนวนี้อยู่ครับ
ของแทนเป็นแจ๊สกับ neo soul ค่ะ ถ้าให้แนะนำเพลงก็เป็นเพลงของ Off on Off ค่ะ ฟังได้ทุกเพลงเลย ของแทนล่าสุดแทนไปดูเจฟเบอร์นาร์ดมาค่ะ แล้ววง เอช ที เอฟ เขาเป็นเล่นเป็นวงเปิดอะค่ะ แทนได้ฟังแบบโดยบังเอิญค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าดีมาก แทนรู้สึกว่าแนะนำให้ไปฟังค่ะ
ส่วนมากผมจะดู วงไทยครับซะส่วนใหญ่โปเตโต้อย่างเงี้ยครับ sound จะแบบว่าดีมาก
แค่คิดเล่นๆลมเย็นๆโบกโบยมาในตอนที่ฉันมีเธออยู่ในวันว่างๆที่มีเธอนั่งข้างๆเราคุยกันแทบไม่ยอมหยุดแค่ช่วงสั้นๆเป็นความจริงในความฝันที่ฉันเองก็ไม่ยอมตื่นโชคไม่เข้าข้างเพราะว่าเธออยู่กับเขาและฉันก็เป็นแค่คนอื่นคิดคิดอยู่แบบว่าชิดชิดอยู่ทำเนียนๆโลกเอียงเมื่อเจอเธอคิดคิดออกแต่ว่าไม่กล้าบอกและฉันออกอาการไปแล้ว อากาศมันร้อนก็ตอนที่เจอเธอสบสายตา เกิดมรสุมข้างในหัวใจมันก็เริ่มชา คงแบกรับอาการไม่ไหวถ้าไม่มีใครเห็นฉันคงตายใช่ไหม วอนให้เธอช่วยพาฉันออกไป จากมรสุมของเธอ คิดว่าเธอคงดูไม่ออกและฉันคงไม่กล้าจะบอกขอเวลาพัก just for now และฉันคงไม่กล้าจะปิดเธอคงคิดว่าตีสนิทแค่บอกให้ฟังเป็นเรื่องราว yeah รู้รู้ตัวว่าใจร้อนรู้ว่าเธอน่ะมีเขามาก่อนเอ้ย คิดคิดอยู่แบบว่าชิดชิดอยู่ทำเนียนโลกเอียงเมื่อเจอเธอคิดคิดออกแต่ว่าไม่กล้าบอกและฉันออกอาการไปแล้ว อากาศมันร้อนก็ตอนที่เจอเธอสบสายตา เกิดมรสุมข้างในหัวใจมันก็เริ่มชา คงแบกรับอาการไม่ไหวถ้าไม่มีใครเห็นฉันคงตายใช่ไหม วอนให้เธอช่วยพาฉันออกไป จากมรสุมของเธอ จากมรสุมของเธอ
คือแทนมีแต่งเพลงในสต็อกไว้ก็ประมาณนึงค่ะ แต่ว่า ยังไม่ได้ปล่อยเพราะคิดว่ามันน่าจะพัฒนาได้ดีกว่านี้ค่ะ ก็เลยรอทำให้เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้วก็ค่อยปล่อย น่าจะแทนน่าจะ cover ไปเรื่อยๆ แล้วก็สลับกับปล่อยเพลงตัวเองค่ะ เนื้อหาแรงบันดาลใจก็คือเหมือนมันจะมีคืนนึงที่แทนรู้สึกว่าอารมณ์แทนปั่นป่วน แล้วปกติแทนเป็นคนที่ใช้ใช้ชีวิตหลังเที่ยงคืนอยู่แล้ว ด้วยงานด้วยสิ่งที่ชอบเวลาอัดเพลงหลังเที่ยงคืนมันจะเป็นอะไรที่เงียบอะค่ะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเราเหงา และเราอยากจะทักใครสักคนไปแต่ว่ามันจะรบกวนเขาหรือเปล่า แทนก็เลยแต่งออกมาเป็นเพลง แทนเอ่อแทนการที่จะทักเขาไปก็เลยกลายมาเป็นเพลงเพลงนี้ค่ะ part ดนตรีแทนเป็นคนเอ่อคิดว่าอยากได้ sound ยังไง neo soul หรือว่าใส่อะไรบ้าง แล้วก็บีฟกับแมน แล้วก็พี่บูควินซี่ค่ะ
เที่ยงคืนคงปิดไฟแต่คงนอนไม่หลับเห็นเธออ่อนอยากทักอยากบอกรักให้ฟังนาฬิกาตอนนี้มีเธอเต็มหน้าปัดกลัวว่าเธอจะเหงาอยู่จนเช้าละกัน ฉันคิดถึงเธอจนชินเป็นนิสัย แม้ไม่ถึงก็ไม่เคยจะน้อยใจ จะบอกรักกลัวเธอไม่รับไว้ ไม่อยากจะทำให้ ทุกอย่างพัง ในคืนที่ฟ้า มน ฝนก็โปรยลงมาอย่างใจร้อนเพราะว่าความคิดถึงมันทำฉันร้อนใจ แต่ยังทนไว้ต้องพยายามควบคุมหัวใจก็เธอคือรักที่ฉันเฝ้ารอ เอ้ย คิดแต่เรื่องเธอยาวจนตีสี่ยังไม่กล้าทักต้องรอสักพักอีกไม่ว่าตอนกลางวันหรือว่าตาจะปิด พยายามไม่คิดยิ่งทำไม่ได้ หลังเที่ยงคืนเป็นอารมณ์อ่อนไหว คิดถึงเธอเธอจะรู้ตัวบ้างไหม ความเงียบงันทำให้ฉันเหงาใจ จะพยายามไม่ทักเธอต่อไป ในคืนที่ฟ้า มน ฝนก็โปรยลงมาอย่างใจร้อนเพราะว่าความคิดถึงมันทำฉันร้อนใจ แต่ยังทนไว้ต้องพยายามควบคุมหัวใจก็เธอคือรักที่ฉันเฝ้ารอ ก็เธอคือรักที่ฉันเฝ้ารอ
เพลงสุดท้ายที่นำมาเล่นก็คือเพลงที่แทนแต่งเอง ก็ process มันสักประมาณเกือบจะหนึ่งเดือนได้แล้วค่ะ ตอนนี้คือ เนื้อเพลงเสร็จหมดแล้วค่ะ เหลือแค่ arrange ดนตรีแล้วก็ mix master จัดระเบียบขององค์ประกอบเพลงค่ะ แล้วก็ทำเพลงให้เข้ากับสไตล์คือแทนอยากได้ให้มันเป็น neo soul ให้ออกมาเป็น neo soul ที่เป็นป๊อปเบาๆค่ะ แล้วก็แทนรู้สึกว่า neo soul ในไทยยังไม่ค่อยบูมขนาดนั้น แทนก็เลยอยากจะสนับสนุนให้ neo soul ในประเทศไทยแบบว่ามีคนฟังเยอะๆค่ะ ค่าของแทนเป็น YouTube Facebook SoundCloud RUBYTAN ค่ะ แล้วก็ ไอ จี ก็ It's me RUBYTAN เลยค่ะ
ของผมก็ช่อง YouTube ครับเอ่อ Opaman House Studio ครับ ส่วนมากก็จะไม่ได้ cover ครับ ก็จะรับ produce เพลง ให้ศิลปินคนนู้นคนนี้ครับ ประมาณนี้ครับ
คิดถึงแต่ต้องทน เพราะเราสองคน ไม่ได้เป็นอะไรกันรักเธออยู่ทุกวัน แค่ไม่เคย เอ่ยยังไม่อยากเฉลยไว้เธอค่อยเข้าใจ บนฟ้า นั้นดูมนแต่ไม่อาจปล่อยฝนลงมาให้เป็นสาย รักแค่ในใจเก็บเอาไว้ ไม่ง่ายได้เคียงข้างกายถึงแม้มีใคร ข้างๆเธอ คิดถึงแต่ต้องทน เพราะเราสองคน ไม่ได้เป็นอะไรกันรักเธออยู่ทุกวัน แค่ไม่เคยเอ่ยยังไม่อยากเฉลยไว้เธอค่อยเข้าใจแต่ต้องคิดถึงเธอเหลือเกิน เก็บเธอในใจรักเธออยู่ทุกวัน มีเธอเท่านั้น แต่เป็นเพียงแค่ฝันฉันคงต้องเข้าใจ